สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ สอง มีนาคมนะครับ ก็สามรัฐหลังจาก สองสาม วันที่วางมาก็น่าจะพอดูครับ อันไหนเดินอันไหนไม่เดินนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนแรกครับ เลือกเล่นที่เดินครับ ถ้าไม่เดิน อย่าเพิ่งไปแตะครับนะครับ รับชมรับฟังอย่างเดียวก่อนก็ได้เนาะ หรือถ้าอยากเล่นเล่นเบาๆไปก่อนนะครับ ถ้าคันไม้คันมือนะครับ ส่วนตัวผมผมลั่นต่อไปครับ จับอันนี้ไม่มาอันนู้นไม่มาผมก็พยายามจะหาต่อไปครับ แต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับ ก็จะดูให้ระมัดระวังดูให้ ดูให้ดีๆก่อนแล้วกันครับเนาะสำหรับรัสเซียครับคืนนี้เปิดที่บวกครับ แปดสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ แปดสองศูนย์สี่หนึ่ง ตอนนี้เข้าลงลบนะเข้าลงที่ลบ เด่นตัวแรกที่ผมจับได้คือ เจ็ด ครับ ตัวรองคือ ห้า นะครับเผอิญผมชอบ เจ็ด มากกว่า ห้า นะครับ ก็จะเอา เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ลักษณะคือเอาไปเอาไปรากนะ ลักษณะนั้นแต่สำหรับขาลุดขาวิ่งจัด เจ็ด ครับ เจ็ดสองศูนย์เจ็ด ครับ เจ็ดสี่ศูนย์ห้า ครับ เจ็ดห้าศูนย์สี่ ครับ ก็มัดห้าเข้าไปครับ มัดห้าเข้าไปนะครับ มัดห้าเข้าไปเนาะอยากแตกสามตัวตรงก็เล่นสามกลับหกกลับนะครับ ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับรัสเซียครับเดี๋ยวเจออีกทีอังกฤษและเยอรมันครับ